วันนี้พี่อ้ำพามาช็อป Tory Burch ลด 50%ฉ่ำมงมากแม่ 2 ชิ้นลด 60%ลด 50%นะพี่จอด แล้วมันแบบว่าเป็นสีที่พี่อ้ำชอบพอดีเลยอ่ะ เอาไหมล่ะพี่จอดคนละใบพี่จอดหยิบสีเหลืองมาเร็ว ได้ไหม
สวยค่ะ
มันน่ารักมากเลยอะดูดิ
ตัวนี้เป็นหนังอิตาลีนะคะ
ถ้าซื้อใบเดียวนะลด 50%พี่จอซื้อ 2 ใบลด 60%มันจะเหลือจากแบบ 20,000 กว่า เหลือแค่หมื่นต้นๆน่ะพี่จอร์ดมันต้องสองใบนะมันจะได้ 60 ถ้าใบเดียวมันได้แค่ 50
อ้าวถ้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือหมื่นพัน
ฮะ
เหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
จริงเหรอ
จริง เนี่ยแล้วสีแบบสวยมาก
ใบอื่น
พี่จอร์ดหนังอันนี้มันต่างกันเนาะสองอันเนี่ย
ใช่ อันนี้มันเป็นหนังหนังเหมือนกัน แต่อันนี้มันจะเป็น suede อยู่ข้าง
ยายจอนมาชอบทรงนี้เสร็จแล้วเธอชอบทรงแบบนี้เหรอ
ๆ แต่ชอบอันเนี้ยนะขึ้นไหลอุ้ยนี่ไงมีสีนี้ด้วยเนี่ยเจ้
ไหน อุ๊ย สีนี้หวานมากเลยเนาะ
แต่ยังไม่เคยมีกระเป๋าทรงนี้ เอ๊ะหรือมีแล้ววะ
ฉันไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ฉันไม่ชอบทรงแบบนี้
เหรอ
มันตั้งไม่ได้ มันวางไม่ได้ เวลาจะไปไว้ที่บ้านอะ มันต้องไปหาที่แขวน มันตั้งไม่ได้นะแบบเนี้ยพี่จอร์ดนี่สีขาวก็สวยขาว
ดูราคาดิ
ขาวเทาๆ ใบใหญ่ก็เหมือนจะช่ำเนาะพี่จอร์ดเนาะ
มันเก๋นะ มันดู business woman เลยแหละ มันดูแบบเลยนะ
แล้ว Dior ใบใหญ่ไม่ได้ใช้เลยนะ
งั้นถ้างั้นเอาวางไว้ก่อน เอาใบเล็ก เราแบบเป็นนักช็อปแบบมือโปรเจเนี่ยอะอันนี้ยังน่ารักเลยเห็นไหม
เอ้ย อันนี้ไงไปเข้ากับน้องสเกลแพนด้าสีแดงที่ห้องเธอยังไม่มีสีแดง
อันนี้มันส้ม
ก็คล้ายๆกันคุมธีม ก็สีแดงกาลากินีเธอไงก็เอาส้มละกัน
นี่ เหลืองไหม
สามใบเหลืองเขียวแดง แล้วมันจะเป็นธีมนะเห็นไหมลองหิ้วสิเอาสีแดงมาด้วยกับเขียวมาคู่กันแล้วก็เหลืองน่ะ โอ้เห็นไหมล่ะ มันมันเลิศเลยล่ะ มันเลิศเลยล่ะ <laughs> ทุกคนอันนี้เป็น detail แบบว่าเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่อ่ะ สวยมาก ก็เก๋อยู่นะ
ก็ไอเป็นค่ะกระเพาะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะตัวนี้เอ่อหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ลดแล้วเหรอ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เอาลดแล้วตกใจนึกว่า
ลดแล้ว
เก้าร้อยค่ะ
ราคาเต็ม
อุ้ยรองเท้าน่ารักนะ สีชมพูเหมาะกับพี่จอนนะ
แต่อยากได้สีขาว
นี่ไง ใบใหญ่ก็สวยเนาะในที่สุดก็ได้แล้วคนละใบ ไม่ได้ ถ้าเราไม่ซื้อก็เสียใจตายเลยนะ เพราะว่ามันลด 60%อ่ะสองใบอ่ะ
สองใบได้หกสิบเลยค่ะ และแคทคูปองได้ด้วย
โอ้ ใช่ ถ้าไม่ซื้อเราเสียใจตายเลยนะ นอนไม่หลับนะวันเนี้ยกลับไปอะคิดฟุ้งซ่านเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
โอ้สีผ้าไม่เหมือนกัน
เพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นสีมาใหม่ เป็นสีของ summer ที่ผ่าน
อ๋อ
แสดงว่าไอ้มันเป็น origi
มา อันนี้เป็นคลาสสิกใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นคลาสสิก
อ๋อ
ใช่มันก็เลยไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นคลาสสิกนะคะอุ๊ยอันนี้เป็นสีเขียวน่ารักมากเลยอะ
โอ้แต่สายนี้ไม่มีสายนี้ไม่มีตัวหนังสือเหมือน
ไม่มีใช่ เพราะอันนี้
เออ
ori เลยอ่ะ
เป็นโชว์มันก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน
อุ๊ยน่ารักมากเลยอะสีเขียวนะอุ๊ยเป็นสีทอง
แล้วก็สกรีน Tory Burch
Tory Burch
เลยนะ มันเก๋นะ
หรือว่าชอบไหมเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนไหม
อันนี้อันนี้ไม่มี แต่อันนี้มีตรง
เปลี่ยนได้
อันจะมีตรงนั้นใช่
นี้
พิเศษให้
เป็น
เปลี่ยนได้กว่า
ล่าสุดเขาเปลี่ยนให้เลยอะเลิศมากเลยอะ
โอเค ได้ ได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวใส่ให้คุณใส่
แล้วพี่จาไม่เอาสีเขียวเหรอสีเขียวมันดูน่ารักนะ มันไม่เข้าเหรอ
ใช่
ชอบแบบนี้ไง
อ๋อชอบ
เนี่ยชอบสายแบบนี้เจ๊เอาสีเขียวหนูไปดิสลับกัน
อ๋อ ไม่เอา มันไม่เข้ากับธีมพี่เอ๊ะสีน้ำตาล
เป็นคลาสสิก.